สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับกิจกรรมต่างๆในช่วงนี้ที่เป็นเกี่ยวกับโดแรมหรือว่าเกาะแมวนั่นเองครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ทุกคนจะต้องไปทำหรือว่ารวบรวมหรือของรางวัลอะไรบ้างที่น่าสนใจนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูหน้าเว็บ Official กันนะครับ ก็อยากจะพาเพื่อนนะครับมาดูที่ช่องของผมก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำ playlist เคลียร์ quest สำรวจเกาะแมวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถมาไล่ดูได้เลยนะครับ ตอนที่เกาะแมวเข้าแล้วเนี่ยก็แยกเป็นเมืองเมืองไว้ให้แล้วนะครับ จะได้ไม่สับสนเนาะอ่าตรงนี้ก็สามารถไปไล่ดูกันได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับ เรามาที่หน้างานฉลองเปิดตัวโดแรมคิงดอมกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่าแยกจากกันจาก patch note นะครับ patch note จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะมาสรุปว่ามีอะไรมาบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง มีระบบอะไรมาบ้าง แต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ relate เกี่ยวกับแมวแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างให้เราแบบได้ไปติดตามหรือได้ไปเล่นกันนะครับอ่ะโอเคครับ เรามาค่อยๆดูกันนะครับข้อแรกเลยนะครับจะเป็นข้อที่ให้เราเนี่ยไปรวบรวมกล่องโดแรม Surprise Box นะครับให้ครบ ห้า ชิ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดกล่องตัวนี้ครับครบ ห้า ครั้งแล้วนะครับเราจะได้เป็นตัวเพชร headset หนึ่งอันอย่างแน่นอน อันนี้คืออะไรครับอ่ะมาดูที่หน้าลงทะเบียนครับมันจะเป็นหมวกหูฟังแบบนี้ครับผมอ่าแล้วเราจะหากล่องจากไหนล่ะให้ครบ ห้า กล่องครับนี่ครับมันจะมีบอกอยู่นะครับผมว่าได้จากไหนบ้างนะครับเจ้ากล่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นรางวัลพิเศษการลงทะเบียนล่วงหน้าอ่าใครลงทะเบียนไว้ก็จะได้ หรือกิจกรรมทาง Discord ที่ไปโพสต์รูปแมวกันนะครับอ่าหรือว่ากิจกรรมทาง Discord ที่จะแจกใบเปลี่ยนอาชีพนะอ่าแล้วก็จะมีแจกกล่องด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม Facebook นะครับเป็นกิจกรรมหมายเลขนำโชคนั่นเองนะครับคุณก็จะได้เป็นตัวกล่องเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นกิจกรรมตามโซเชียลต่างๆเนาะ Facebook Discord อะไรเงี้ยถ้าเราเข้าร่วมครบนะได้ครบ ห้ากล่องเนี่ยคุณก็จะได้เจ้าหูฟังตัวนี้ไปเลยนะครับแบบ Limited นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับทำการผูกมัดข้อมูลบัญชีในเกมเพื่อรับ Chat Bubble นั่นเองนะใครที่มีการแบบใส่ข้อมูลลงไปแล้วกับ ไอ ดี ของเรานะครับอ่าถ้าเกิดผูกเสร็จก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับก็จะได้รับกล่องตัวนี้ด้วยนะฮะอ่า นะแล้วก็ได้ตัว Limited Pet Coupon ด้วยนะครับ Rare Card Coupon แล้วก็ Blue Pen Chat Bubble นะครับผมอ่า Blue Planet ไม่ใช่ Blue Pen ขอขออภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบแชทนะครับอ่ากรอบแชทนะครับอ่าแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับ Doram Kingdom Sign In นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตั้งแต่อ่าเปิดเซิร์ฟเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ สิบโมงนะครับ ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแค่ล็อกอินไปรับของฟรีๆครับอ่าของขวัญจากเทพเจ้าแมวครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะมีนะฮะเป็นเหมือนกับว่าของของรางวัลมามอบให้หลังจากอัปเดตเวอร์ชันนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็รับในจดหมายได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ครับเข้าร่วม Cat Pal Caravan นะครับลุ้นรับรางวัล สิบ เท่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะน่าจะเป็นกิจกรรมที่ให้ส่งเรือแมวได้ถึง สิบ ครั้งนะครับผมอ่าประมาณนั้นก็จะทำพวกแต้ม medal ได้เยอะนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรับชุด costume กันไปเลยนะครับอ่าถ้าเราทำเนื้อเรื่องหลักสำเร็จนะครับ เราก็จะได้ชุด costume ตัวนี้กันไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อ่าในตลาดมืดนะครับ ต้องบอกว่าอ่าพอเกาะแมวมาเนาะถ้าใครได้ดูพวกคลิปที่เกี่ยวกับตลาดมืดของไอเกาะแมวตรงนี้แล้วเนี่ยอ่าเดี๋ยวมันก็จะมีตรงนี้ครับ มีได้รับ costume ตรงนี้ด้วยอ่าถ้าเกิดซื้อเจ้าเนโกะ Surprise Box นั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดแฟชั่นนะครับผมอ่าที่เหมือนกับในตัว Ragnarok Online เลยนะครับอ่าแล้วก็เมื่อทำการสำรวจใน Doram Kingdom ถึงเลเวลที่กำหนดนะครับ คุณก็จะได้เป็นหมวกหลังแล้วก็สัตว์ขี่ด้วยนะครับ ซึ่งสัตว์ขี่ตัวนี้เนี่ยได้ฟรีๆนะขอแค่คุณขยันแล้วก็สำรวจไปนะครับ และวิ่งเร็วด้วยนะครับตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ฮะสัตว์ขี่นะครับจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กันเลยทีเดียวนะครับผมอ่านี่ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับอ่ะต่อมามีอะไรครับผมนี่คุณเจออะไรบนถนนถึงได้รับอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นการแบบว่าสำรวจตามพื้นที่ต่างๆในเกาะแมวนะเพื่อนๆไปเจอของต่างๆที่พื้นในเกาะแมวเนี่ยก็พยายามเก็บครับอ่ามันก็จะได้เป็นแบบส่วนหน้าเอยอ่าส่วนหัวอ่าส่วน face wear ที่เป็นปลาฉลามอะไรพวกนี้ครับผมก็เป็นแฟชั่นสะสมเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะต่อมานะครับอันนี้ก็คือให้เราเนี่ยไปลงบ่อน้ำหรือว่าออนเซ็นของแมวนั่นเองนะครับอ่าเนาะคุณก็จะได้รับเป็นตัวหมวกตัวนี้ครับอ่าแต่ว่าต้องใช้ดวงนะต้องใช้ดวงถึงจะได้หมวกตัวนี้มานะครับแล้วถ้าเราเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับเราก็จะได้ไอตัวต้นอ่อนตัวนี้มานะครับอ่าแล้วก็จะมีโอกาสได้ส่วนหน้าที่เป็นปลาดาวตัวนี้ด้วยนะครับอ่านี่ก็คือที่ที่พูดเนี่ยก็คือว่าค่อยไปเล่นตอนเกาะแมวนะก็คือให้ไปสำรวจในเกาะแมวต่างๆนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภารกิจลับต่างๆนะครับที่เรามีโอกาสที่จะได้เจอนั่นเองนะครับก็จะได้แฟชั่นรวมๆเหล่านี้นั่นเองนะอ่าก็อย่างที่ผมเคยได้ทำคลิปไปนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับได้เป็นเพื่อนสนิทกับตัว เอ็น พี ซี นะครับก็จะได้เป็นเหมือนภาพปิดปากตรงเนี้ยนะครับอ่าประมาณนี้เลยหรือว่าทำความสนิทกับตัว เอ็น พี ซี มิลูมี่นะครับอ่าคุณก็จะได้ตัวปลาปลากระเป้าตัวนี้ไปเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของสติกเกอร์ด้วยนะครับผมอ่าบรรลุภารกิจโดแรมคิงดอมจะได้รับ Travel Point นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ Pass นะครับ Pass แมวที่คุณจะต้องเสียเงินนะครับ หรือไม่เสียก็ได้นะครับอ่าคืออะไรครับนี่มันจะเป็น Pass แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีของรางวัลเยอะแยะมากมายมีสติกเกอร์เอ่ยมีพวกแฟชั่นต่างๆนะครับซึ่งเราก็สามารถเติมเงินได้นะครับใครที่ไม่เติมเงินก็จะได้รับแค่ของที่มันไม่ได้ล็อกเอาไว้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Pass แมวนั่นเองนะเดี๋ยวรอดูของ Global อีกทีหนึ่งว่าราคาเท่าไหร่นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นภารกิจพิเศษนะครับที่ชื่อว่า Set Sail Celebration นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีระยะเวลาให้ทำนะครับเป็นกิจกรรมนั่นเองถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำสำเร็จภายในระยะเวลาตรงนี้นะครับอ่าคุณก็จะได้รับเป็นตัวสติกเกอร์เอ่ยกรอบโปรไฟล์หรือว่าฉายาอะไรแบบนี้ครับเอาไว้น่ารักน่ารักเลยนะครับแล้วก็การ์ดต่างๆครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่จะเข้ามาในเกาะแมวนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้ตัวแต้มหรือว่า Star Diamond นะครับมาแลกได้นั่นเองนะการ์ดพวกนี้นะครับก็สามารถใส่ครบเซตได้ด้วยนะครับเพื่อเอาไปเปิด deck แล้วก็ได้เป็น status สำรองนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเรื่องของเกาะแมวนั่นเองนะครับหลายๆอย่างเนี่ยบางอันทุกคนอาจจะฟังแล้วงงเฮ้ยอะไรไปแช่ออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวลองไล่ๆดูคลิปหรือว่าไล่ดู stream ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวรอมาทำพร้อมกันตอนที่ patch เปิดก็ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะย้ำอีกทีนึงก็คือพวกเรื่องกิจกรรมตามโซเชียลต่างๆนะครับผมอ่าเนาะว่าให้เราไปเข้าร่วมเอาไว้นะครับผมครับขอตัดภาพมาที่หน้าเว็บไซต์ลงทะเบียนเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับชื่อว่า Nara Divination House นั่นเองนะครับซึ่งจะให้เราเนี่ยมาทำนายดูดวงแล้วก็รับของฟรีๆทุกวันนะครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราทำการแชร์ไปที่ Facebook ของเรานะครับง่ายๆเลยนะครับกดแชร์ปั๊บเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นการแชร์หนึ่งครั้งนะครับการแชร์แต่ละวันนะครับคุณจะได้รับการทำนายหนึ่งครั้งครับอ่าแล้วถ้าเกิดคุณแชร์ครบสิบห้าครั้งนะครับคุณจะได้รับไปเปิดสัตว์ไปเลยสามสิบใบนะครับอ่าซึ่งแต่ละวันได้ทำนายหนึ่งครั้งหมายความว่าอะไรครับคุณสามารถมากดทำนายตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ของผมเหลือศูนย์ละนะครับแต่พอเราทำนายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะสุ่มของมาปั๊บอ่าอย่างอันเนี้ยผมได้อีลูสิบชิ้นครับอ่าผมก็จะได้โค้ดตรงนี้มาเห็นไหมครับแล้วก็เอาโค้ดเนี้ยไปใส่ได้เลยนะครับอ่าซึ่งผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับว่าได้รับอีลูสิบชิ้นจริงๆนะครับของรางวัลผมไม่แน่ใจนะผมว่ามีสูงสุดเนี่ยเป็นอะไรแต่ว่าอย่างน้อยก็ของฟรีทุกวันนะเออทุกคนก็มาสุ่ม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 ดูนะครับอ่าครบสิบห้าวันก็ได้ของใหญ่ไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ลงทะเบียนนั่นเองนะครับก็อยากให้มาเล่นกันทุกวันเพื่อที่เราจะได้รับของรางวัลกันไปเลยนะครับผม ครับและนี่ก็จะเป็นการพูดคุยคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตัวหน้าเว็บไซต์ Official แล้วก็หน้าเว็บลงทะเบียนนั่นเองนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่ทุกคนจะต้องรู้ไว้ก่อนหรือว่าทำไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นเรื่องของการแชร์ทำนายดูดวงหรือว่าการไปล่ากล่องตามกิจกรรม Facebook หรือ Discord ต่างๆนั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดที่จะมาตอนเกาะแมวอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆได้เล่นเกาะแมวเพื่อนๆก็จะพอทราบเองนะครับผมว่าอะไรยังไงมันได้จากไหนบ้างนั่นเองนะครับก็ข้อมูลมีในหน้าเว็บไซต์ Official เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าจะเข้ามาสอบถามกันใน stream ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ